ผมมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปห้างทุกคน ไปดูกันหน่อยไหม
ไป
ซูเปอร์มาร์เก็ต เบียร์เบียร์เบียร์ น้ำแข็ง
เป็นไงบ้างครับ
เขาบอกไม่ขาย เดี๋ยวเราจะไปตลาดเช้า
สองอัน13 หยวนต่อ10 หยวนเอาไปเก็บ
ผลไม้นิด
ก็ไม่ เมื่อกี้ผมกิน10 บาท 50ไปแล้วใช้ไม่ได้
อะไรมั่ง
มันบาดคอผมมากเลยครับ
แต่ไม่เยอะ คล้ายๆพุทรา ผมก็ลืมไปกู้ เดินตลาดมาได้เหล้ามา อันนี้4.50 บาท อัน5 บาทแต่ว่า แบ่งอย่างละครึ่ง รวมแล้วรวมเป็น5 บาท เป็นเหล้าขาว เหล้าขาว แล้วก็ไปได้ผลไม้มา แก้มเหล้า รวมแล้วจ่ายเงินไป6 บาท